อีกอันหนึ่งที่เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยนะครับผมคือเป็นภาวะสิวที่หลังนะครับ หรือว่าสิวที่หน้าอกคือสิวตามตัว ส่วนมากจะเป็นอุดตันแล้วก็มีอักเสบแล้วส่วนมากจะตามมาด้วยรอยดำแล้วก็เป็นแผลเป็นตามมานะครับโดยเฉพาะเป็นแผลเป็น จากสิวเนี่ยที่ตัวเนี่ยจะเป็นค่อนข้าง เยอะแล้วก็รักษาค่อนข้างยากสาเหตุอาจจะเป็นเกิดจากความมันของ ของร่างกายเหงื่อหรือว่าการทานพวกเวย์หรือวิตามินบางชนิดนะครับหรือว่ายาบางชนิดทำให้สิวขึ้นได้การดูแลรักษาเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งทำความสะอาดออกกำลังกายเสร็จแล้วรีบอาบน้ำแล้วก็ทายานะครับกลุ่มยาที่ แนะนำก็คือจะเป็นตัว anti acne lotion หรือว่า body acne lotion นะครับตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัวที่มีฤทธิ์ในการช่วยยับยั้งสิวแล้วก็ทำให้ผิวรอยดำต่างๆดีขึ้นอันนี้จะเป็น บี พี Lotion สูตร เฉพาะนะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อสิว นะครับ ตัว C acne หรือเมื่อก่อนคือ P acne นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นสูตรพิเศษนะครับผม ทาหลังจากอาบน้ำเช็ดตัวแห้งก็ทาตัวนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ทา ตามด้วย Body Acne Lotion นะครับส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็น Anti Acne Wash นะครับผมวิธีใช้ก็คือฟอกที่ตัวนะครับบีบมาประมาณสัก เหรียญสิบนะครับประมาณห้ามิลลิลิตรแล้วผสมน้ำแล้วฟอกตีให้เป็นฟองแล้วก็ฟอกทาทิ้งไว้ สัก ห้าถึงสิบ นาทีบริเวณที่เป็นสิวที่ตัว แล้วก็อาบน้ำล้างออกอาจจะใช้สบู่อื่นร่วมด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตที่แนะนำสำหรับคนที่เป็นสิว บริเวณลำตัวเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ตอบแต่ถ้ารักษาแล้ว ไม่หายภายในสอง ถึงสามเดือนแล้วเนี่ยแนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะครับ